วันนี้เราก็พาลูกค้ามาชมที่ดินนะครับของเรา อันนี้ก็ มองดูนะครับว่าถนนทางเข้า ทางที่จะเข้ามานะครับเป็นยังไง อันนี้ก็ชี้บอกนะครับว่า หมุดโฉนดอยู่ตรงไหนขอบเขตอยู่ตรงไหนหน้ากว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ พื้นที่กี่ตารางวานะครับแล้วก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับรอบๆว่าเป็นยังไงครับ ตรงนี้ก็มีข้างๆก็มีทุ่งนาครับ บรรยากาศดีแล้วก็ ถัดไปตรงนี้ก็มีหมู่บ้านที่เขาสร้างเป็นบ้านจัดสรรนะครับ แล้วก็ มาดูนะครับพื้นที่ของเราตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ถมสูงนะครับ ตรงนี้ก็พาลงไปดูนะครับในพื้นที่ ว่า ในพื้นที่ตรงที่เป็น แปลงเนี่ยครับมันเป็นยังไงครับลงไปดูเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นหมุดโฉนดนะครับ ดินตรงนี้ก็ถมมานานแล้วนะครับ